สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ สูตรมาครบล่างนะครับ ก็เป็นสูตรนะครับที่เดินต่อนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็เข้าต่อนะครับ เป็นงวดที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตามสถิติที่นำเสนอไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาดูชุดเด่นนะครับที่ผมได้จับชุดไว้ให้สมาชิกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นงวดแรกนะครับที่ผมนะครับกลับมานำเสนอข้อมูลแนวทางให้สมาชิกนะครับ สูตรต่างๆนะครับ ก็อาจจะยังไม่ลงตัวนะครับ ก็อยากให้สมาชิกทุกท่านติดตามไว้นะครับ มาดูนะครับชุดสองตัวบนนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่นำเสนอไปนะครับ ผลรางวัลนะครับออก ห้า เก้า แปด นะครับ หลักสิบนะครับไม่มีเก้านะครับ เพราะว่ามาที่ตอนที่ผมจับชุดเด่นนะครับ ก็เอาเก้ากับแปดนะครับ มาไว้ที่หลักหน่วยนะครับ จับชุดออกมานะครับ ก็ไม่มีชุดเก้า แปดนะครับก็จะมีแค่ชุดเจ็ด เก้านะครับ แต่ว่าชุดนี้ก็ไปออกล่างนะครับ ก็ถือว่าสูตรไม่ถูกนะครับ ในงวดนี้นะครับ ผมก็จะไม่นำเสนอนะครับ สูตรนี้ต่อนะครับ แล้วก็ไม่ปรับสูตรนะครับ ถ้าท่านใดคิดว่าหลักหน่วยนะครับ สูตรนี้จะเดินต่อก็นำไปคำนวณได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มาจับชุดใหม่ให้สมาชิกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดเน้นนะครับที่ผมได้เน้นไว้นะครับ ก็จากสูตรต่างๆนะครับที่นำเสนอไปนะครับ แล้วก็นำมาเปรียบเทียบคัดเป็นชุดเด่นให้สมาชิกนะครับ ก็ผลรางวัลนะครับออกห้า เก้า แปดนะครับ ก็เน้นที่หลักหน่วยนะครับแปดน่าจะมานะครับงวดที่ผ่านมานะครับ แต่ว่า หลัก สิบนะครับไม่มีเก้า ก็เลยไม่ถูกนะครับ เจ็ดเก้าก็ไปออกล่าง งวดนี้ก็มาว่ากันใหม่ ส่วนสองตัวล่างนะครับ น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับที่ผมได้ คัดชุดเด่นให้สมาชิกนะครับ ก็ไม่มีเจ็ดเก้านะครับเพราะว่า งวดที่ผ่านมานะครับผมคิดว่า เจ็ดกับเก้าน่าจะไปบนนะครับเลย ไม่ได้จับ ชุดเจ็ดเก้ามานะครับ ก็ไม่ถูกนะครับ แต่ว่าสูตรมาครบล่างนะครับก็ยังเดินต่อ ก็เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาคำนวณนะครับ ไปพร้อมกับ สมาชิกทุกท่านนะครับ เผื่อท่านใดที่ ยังไม่รู้จักวิธีการคิดคำนวณนะครับก็ ผมก็จะ มาคำนวณให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คำนำคลิปวิดีโอนี้ จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการคิดคำนวณและวิเคราะห์ สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับก็ให้สมาชิกทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ผลรางวัลนะครับสอง ตัวล่างนะครับออก เจ็ด เก้านะครับ หลักสิบนะครับมาที่เจ็ด ต่อไปนะครับเดี๋ยว ผมหาอีกประการหนึ่งหลักสิบนะครับมาที่ เจ็ดนะครับ หลักหน่วยมาที่เก้า ผลรางวัลนะครับออกเจ็ด เก้านะครับก็เป็นงวดที่ ยี่สิบสอง มาดูกันนะครับว่า งวดที่ยี่สิบสามนะครับผลคำนวณจะได้ ตัวไหนเด่น ถ้าสมาชิกมีสูตรมาครบล่าง แม่นๆอีกสูตรหนึ่งนะครับก็สามารถ นำมาจับชนได้นะครับ มาดูสูตรนะครับที่ ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้ หลักแสนนะครับบวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักหน่วยบน บวกหลักสิบสามตัวหน้าที่สองบวกหลักหน่วยสามตัวหน้าที่สองบวกหลักร้อยสามตัวท้ายที่สองสองครั้งบวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สองนะครับ จากสูตร แปดบวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์บวกเก้าบวกเก้าบวกเก้าบวกสี่ ผลคำนวณเท่ากับสี่สิบนะครับงวดที่ผ่านมานะครับก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์นำมาเป็นตัวเด่นตัวที่หนึ่ง ศูนย์บวกเพิ่มไปหนึ่งได้หนึ่งเป็นตัวเด่นตัวที่สองนะครับหนึ่งบวกเพิ่มไปหนึ่งได้สองเป็นตัวเด่นตัวที่สาม สองนะครับบวกเพิ่มไปอีกห้าได้เจ็ดเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ สี่ เจ็ดนะครับบวกเพิ่มไปหนึ่งได้แปดเป็นตัวเด่นตัวที่ห้า แปดนะครับบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เก้าเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หก ผลรางวัลนะครับออก เจ็ด เก้านะครับ มาดูงวดล่าสุดนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผลรางวัลนะครับที่ทางกองสลากนะครับได้ ถ่ายทอดสดออกมานะครับ ก็ได้ผลรางวัลตามนี้นะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออก เก้า สี่ สาม ห้า เก้า แปดนะครับ สองตัวท้ายนะครับออก เจ็ด เก้า สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับออก เจ็ด สอง เก้า สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับออก เจ็ด สอง เจ็ด สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออก หนึ่ง ห้า สี่ สามตัวท้ายนะครับครั้งที่สองออก สอง ศูนย์ ศูนย์ สูตรที่ใช้ในการคิดคำนวณนะครับ สูตรนี้นะครับจะใช้หลักแสนนะครับ บวกหลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักหน่วยบนนะครับ บวกหลักสิบสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักหน่วยสามตัวหน้าที่สอง บวกหลักร้อยนะครับ สามตัวท้ายที่สองสองครั้ง บวกหลักสิบสามตัวท้ายที่สอง จากศูนย์นะครับ เก้าบวกสี่ บวกสี่ บวก แปดนะครับ บวกสอง บวกเจ็ด บวกสอง บวกสองนะครับ แล้วก็บวกศูนย์ ผลคำนวณนะครับผมก็ขออนุญาตใช้ เครื่องคิดเลขสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อความแม่นยำนะครับ ผลคำนวณนะครับเท่ากับ สามสิบแปด ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ นำมาเป็นตัวเด่นตัวที่หนึ่ง แปดบวกเพิ่มไปหนึ่งได้เก้า เป็นตัวเด่นตัวที่สอง เก้าบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้สิบ ก็ใช้แค่หลักหน่วยคือเลขศูนย์นะครับนำมาเป็นตัวเด่นตัวที่สาม ศูนย์บวกเพิ่มไปอีกห้า ได้ห้าเป็นตัวเด่นตัวที่สี่ ห้าบวกเพิ่มไปหนึ่งนะครับ ได้หก เป็นตัวเด่นนะครับตัวที่ห้า หกบวกเพิ่มไปหนึ่ง ได้เจ็ดนะครับเป็นตัวเด่นนะครับตัวที่หก ผลคำนวณนะครับงวดล่าสุดก็จะเด่นที่ แปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ด ประจำงวดวันที่ สอง นะครับ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมานะครับผมก็จะ มาจับชุด เด่นนะครับคร่าวๆ ก็จะเด่นที่ชุด แปด เก้า นะครับ แปด ศูนย์ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด นะครับ ต่อมานะครับ ชุด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก แล้วก็เก้า เจ็ด นะครับ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด นะครับ แล้วก็ชุด หก เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นการ เรียกว่าสุ่มตัวเลขนะครับ จับชุดเด่นคร่าวๆ ให้สมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจะ นำสูตรอื่นนะครับ มาเปรียบเทียบแล้วก็มาคัดชุด เด่นให้สมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า สูตรมาครบล่างสูตรนี้นะครับ กับผลรางวัลนะครับที่จะออกนะครับ จะออก มาตรงกับสูตรที่ได้คำนวณ ไว้อีกหรือเปล่านะครับ ก็ฝากสมาชิกนะครับที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ หรือท่านผู้ชมใหม่นะครับที่เพิ่งผ่านเข้า มารับชมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะ ไม่พลาดนะครับ สูตร ดีๆ กับคลิปดีๆ แบบนี้นะครับ ที่ผมจะมานำเสนอนะครับ ให้สมาชิกทุกท่านได้ติดตามได้รับชมได้เป็นแนวทางกันนะครับ กลับพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ